สวัสดีค่ะพีทเองนะคะ วันนี้เราจะไปกันที่นิวยอร์กใครไปนิวยอร์กก็จะนึกถึงมหานครนิวยอร์กนิวยอร์กซิตี้คราวนี้เราจะพาไปที่แห่งใหม่ที่ไม่ใช่นิวยอร์กซิตี้ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงในการขับรถกว่าจะถึงเนี่ยก็คงดึกแล้ว คือใส่ชุดนอนแล้วนะ ถึงแล้วก็นอนเลย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเพนซิลเวเนียอยู่เลย นี่บ่ายสามโมงเองนะเนี่ยดูมืดขนาดนี้นี่หน้าหนาวแล้วมันก็เลยมืดเร็วขึ้นมาถึงนิวยอร์กแล้วนะคะหนาวมากหนาวแต่ใส่รองเท้าแตะนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน rest stop นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรามาจากตรงไหน แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว ตอนแรกเราอยู่ในเพนซิลเวเนียตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นมาทางนี้ เราอยู่ตรงนี้และจุดหมายปลายทางเราอยู่ที่คาเซโนเวียอยู่ไหนวะ นี่ตรงนี้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ Syracuse อีกสักประมาณ สี่สิบ นาทีเราก็ถึงแล้ว ในที่สุดเราก็ถึงแล้วมืดตื้อเปิดเข้าไปดูกันดีกว่า มีต้นคริสต์มาสแซมมี่ชอบไหมลูกบ้านหลังใหม่ ข้างบนก็เป็น wood beam เป็นไม้ อันนี้ก็ห้องครัว แกดูไมโครเวฟมารีนำทัวร์แล้วค่ะ มารีใจเย็นลูก อันนี้เตียง king bed เลยนะเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด เราก็ต้องเช็ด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  อ้าวเฮ้ยหลุดอย่าไปบอกเขานะหลุดอะตะกี้กำลังจะทำกับข้าวก็อยู่ดีๆก็จึกดับไปเลย สามีกำลังดูคัดเอาอยู่ ไฟกลับมาแล้ว หลังจากไฟมานะคะ เราก็เริ่มทำกับข้าวที่เนี่ยมันไม่มีกระทะ เราก็เลยปิ้งหมูในหม้อน่ากินเชียวอ่าในที่สุดก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรเลยนอกจากหมูผงลาบและข้าวเหนียว ก้อนอะไรเนี่ย ไม่ตอบมะลิ สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เราจะไปสวนสัตว์กันนะคะ น้องหมาก็เลยไปด้วยไม่ได้ น้องก็เลยต้องอยู่ในบ้าน อ่าในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ เรามาถึงที่ Rosamond Gifford Zoo ตรงนี้มีโควิด เราก็เลยต้องซื้อ ticket ล่วงหน้าก่อน เมื่อวานสามีก็เข้าไปในเว็บไซต์แล้วแล้วก็ไปจอง เขาไม่ให้เราเข้าไปกรูเข้าไปทีเดียวนะ เขาให้เราเข้าไปทีละนิดทีละนิดใช่ไหมเราก็ต้องจอง slot time ว่าเราจะเข้าไปตอนกี่โมง เราก็จองมาแล้วว่าเอ่อเวลาของเราที่ควรจะได้เข้าคือช่วง สิบโมง ตอนนี้ก็ สิบโมงเก้านาทีพอดีเราก็จะเข้าไปกันเนาะตามมาเลยตะกี้ลืมบอกราคา มันราคาคนละ เก้า เหรียญ ตอนนี้เราก็ต้องรีบเข้า เพราะว่าเรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในการเข้าเท่านั้น ถ้าเรามาหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราเข้าแล้ว ต่อครึ่งชั่วโมงเขาให้เข้าแค่ เจ็ดสิบห้า คน เราก็ต้องรีบเข้ากันแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแล้วค่ะ ข้างนอกเนี่ยมันหนาวขนาดไหนแล้วพอเข้ามาข้างในแว่นก็กลายเป็นอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าแว่นมัว ปกติเนี่ยคนก็จะเยอะมากเลย แต่ว่าช่วงนี้จำกัดคน นอกจากจะจำกัดคนแล้วเนี่ยเขาก็ยังให้ เดินทางเดียวด้วยเป็น one way นะเขาก็มี sign เอาไว้อย่างนี้ ว่า one way เท่านั้นแล้วก็ให้อยู่ six feet apart ด้วย เรามาเห็นป้ายนี้ adopt an animal for ห้าสิบห้า ดอลลาร์เท่านั้นคำว่า adopt animal มันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเสีย ห้าสิบห้า ดอลลาร์แล้วเอา snow leopard กลับบ้านได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยมันแปลว่าเสีย ห้าสิบห้า ดอลบริจาคเงินรับเลี้ยงให้อาหารพวก snow leopard อ๋อตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากรงของน้อง snow leopard แล้วนะตะกี้ที่เรากะว่าจะ adopt น้อง แต่ว่า adopt ไม่ได้ก็มาดูน้องที่นี่แล้วกัน น้องหลับอยู่ เจเดนเจเดน red panda on the tree ในต้นไม้เห็นไหมคะเอาวิ่งแล้วค่ะ น้องตัวนี้นะก็อ่านชื่อไม่ออกเหมือนเดิมนะ น้องชื่อ Reef Muntjac เราก็มั่วเหมือนเดิม คือเอาจริงๆนะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย หมอกขึ้นตลอดเลย ไม่ได้เห็นช้างไทยนานเนาะตื่นเต้น ตอนนี้นะศูนย์องศาเซลเซียส ซึ่งมันก็หนาวมาก น้องช้างยังอยู่ได้เลยอะ่ะ น้องที่มีงาตัวนี้น้องชื่อดักเป็นช้างที่เคยทำงานอยู่ในละครสัตว์ แล้วทีนี้เขาก็เลยไป rescue น้องมาจากที่ทำงานละครสัตว์ มีบาทู มีเอเจ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่ช้างนี่หว่า ตัวนี้ชื่อสิริสิริเป็นช้างที่มาจากเมืองไทย เป็นช้างช้าง export เริ่มมองไม่เห็นอีกแล้ว ขอไปเช็ดแว่นก่อนเนาะ เราไปดูแพะเผ็ดกันค่ะ แพะเสฉวน ตลกเนาะ มุกแปลกเสฉวนหันมาหาพี่หน่อย เสฉวน ลงมาหาอ่าได้ยินแล้ว เสฉวนลงมาหาแล้ว อ๋อมีสองตัว มองเห็นไหมเนี่ย เอาเป็นว่าฉันมาสวนสัตว์เนี่ยนะ ฉันมองไม่ค่อยเห็นสัตว์เลย เพราะว่าแว่นฉันเนี่ยเป็นฝ้าตลอดเวลาเลย ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตึกแล้ว ตรงนี้เป็นโซนลิง เอ๊ะทำไมหน้าเหมือนเฮีย สงสัยว่าเขาเอามารวมกันเนาะ พวกแบบว่า tropical ทั้งหลายแหละ อ่ะตัวแรกก็คือตัวโคโมโด อุ๊ย armadillo นี่น้องแน่นสุดๆ น้องนั่งวิ่งมาราธอนอยู่นะ คือวิ่งวนอะอ่ะกลับเข้าไปใหม่ทำไมน้องหน้าตาอาฮาวฮะโอ้ยน่ารัก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขินเขินเขินกล้อง นี่เขาก็มีเสือดาวด้วยนะเนี่ย หรือเห็นเราวะมันเลยเดินลงมา อันนี้เพนกวิน มันคือเพนกวิน นี่เขาร้องหาอะไรนี่ นี้เหมือนแบบเพิ่งทำงานเสร็จวันนี้ดิขี้เกียจขี้เกียจ ตะกี้สามีเพิ่งไปอ่านมาแล้วเขาบอกว่าการที่ทำเสียงแบบตะเกียคือฉันพร้อมแล้วที่จะผสมพันธุ์ก็อันนี้เป็นจุดสุดท้ายเนาะหลังจากนี้เราก็คงไปกินข้าวกันนั่นแหละเราจะไปต่อกันที่ State Park นะคะตะกี้เพิ่งกลับมาจาก zoo ใช่ไหม zoo ที่จริงก็เป็น zoo ที่ดีมากเลยนะแค่เก้าเหรียญเองอ่ะเก้าเหรียญก็แค่เท่าไหร่เงินบาทก็สองร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะไม่แพงมากคือที่เดินทั้งหมดอะไม่เห็นคนเลยนะมีแค่ฉันกับสามีแค่สองคนเท่านั้นเองเดินสองชั่วโมงก็เสร็จนี่ขนาดเราใช้แบบว่าเวลาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปตอนนี้เราก็จะไปสถานที่ต่อไปซึ่งก็คือน้ำตกชื่อว่า Platt Falls อยู่แถวแถว Syracuse เนี่ยแหละห่างไปจาก Syracuse ประมาณยี่สิบนาทีก็เดี๋ยวพอเราไปถึงแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีเนาะในที่สุดเราก็มาถึง Pratt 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 Falls Park อ้าวปิด <laughs> ปิดอ่ะเนี่ยดูได้เท่านี้เนาะเออก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไปกินข้าวแล้วกันอ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ Aldi หิมะก็ตกเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของกันดีกว่าของเขาเยอะมากเลยแล้วมันก็สะอาดตาดูดีบอกว่าสว่างด้วยมองเห็นของแบบช็อกโกแลตน่ากินทั้งนั้นเลยอยากจะซื้อให้หมดเลยดีไหมเนี่ยอยากกินหมดเลยน่ากินมากอันนี้น่ากินจังเอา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 ไปสามอันเลยอยากกินเฮ้ยอันนี้ก็น่ากินเอาไปลองสามีก็แอบหยิบเหมือนกันหนึ่งอันจะสังเกตได้ว่าเราถือไว้เองนะเพราะว่าถ้าจะเอารถเนี่ยต้องใช้ quarter เราไม่มี quarter เราก็เลยอุ้มตอนนี้เราก็จะลองอันนี้บ้างเดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้ด้วยชักเยอะแล้วนะได้อีกอันแล้วนะที่นี่เขาก็ต้องซื้อถุงช่วยโลกลดโลกร้อนไม่ก็เราต้องเอาถุงมาเองตะกี้เราหาอาหารไม่ค่อยได้ได้แต่ช็อกโกแลตมาแล้วก็เลยมา Tops แทน Tops ที่ไทยก็มีช่วงนี้ก็ Thanksgiving มันก็จะมีเค้กรูปไก่งวงแล้วที่น่าเกลียดมากอันนี้ตัวอะไรเนี่ยดูดิเราเจออาหารกลางวันเราแล้วค่ะไก่ทอดไปกินไก่ทอดกันดีกว่า เหลือแต่กระดูกกินแบบสะอาดดีอ่าสำหรับใครที่ติดตามกันมาถึงจุดๆนี้เนาะก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยละกันนะเป็นกำลังใจให้น้องมะลิกับพีทด้วยอ่ะบ๊ายบาย